ข้อที่สองอิคลาสต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุอักบัรอิคลาสลิลลาฮิตะอาลา จริงใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ต่อสามี ไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติหน้าที่หนึ่งหน้าที่ใดกับสามีของเราเพื่อหวังการ สรรเสริญเยินยอเพื่อหวังนะให้คนเห็นเพื่อหวังให้คนพูดคนจาว่าโอเคเราเป็นภรรยานะดูแลสามีดีนู่นนี่นั่นนะเป็นหน้าเป็นตาให้คนยกยอปอปั้นนะ บางทีทำดีต่อสามีก็ลงเฟซให้คนแชร์นะครับให้คนคอมเมนต์เพื่อจะให้คนรู้ว่าเรานี่ทำหน้าที่ภรรยาที่ดีไม่ใช่ ถ้าเราทำลักษณะอย่างนั้นความอิคลาสความจริงใจของเราเนี่ยมันจะไม่มีแล้ว นะ ข้อนี้คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอยากจะให้ภรรยาทำกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมใดที่ อิคลาสบริสุทธิ์ใจต่อสามีอย่าเสแสร้ง อย่าเสแสร้ง นะเสแสร้ง วันดีคืนดีนะครับเสแสร้ง นะทำดีให้ผัวชม นะอยู่ดีๆก็นะครับกลายเป็นแบบ ลักษณะที่ว่านะครับอยากจะให้ตัวเองนี่ดูดีนะทำนู่นทำนี่นะครับค่อยๆทำได้ แต่ดูแลหัวใจเราให้มีความจริงใจทำด้วยความจริงใจ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามีเขาก็จะรู้สึกดี ไม่ใช่ว่าเป็นภรรยาชอบกันแน่กันแน่ชอบนะครับทำตัวนะครับเหมือนกับว่า ทำเหมือนกับจริงใจแต่ ความจริงแล้วไม่ได้จริงใจอะไรสักอย่างนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามภรรยาที่ดีไม่ทำอย่างนั้นจริงใจต่ออัลลอฮฺจริงใจต่อสามีสักวันหนึ่งความจริงใจของเราเนี่ยเกิดผลเห็นผลณอัลลอฮฺและก็ณสามีของเรา นะครับ บางคนเนี่ยทำเพื่อทวงบุญคุณนะใช้คำว่านี้ก็แล้วกันใช้คำว่าทวงบุญคุณ ทวงบุญคุณทำดีต่อสามีเพื่อที่จะ ให้คนได้รู้ได้เห็นเป็นการต่อรองเป็นการผูกมัดสามีเพื่อที่จะทวงบุญคุณต่อหลังจากนี้ นะครับบางคนทำเพื่อเอาหน้าเอาตานะครับต่อหน้าแม่ยายต่อหน้าพี่น้องของสามีทำดีโน่นนี่นั่นนะครับสุดท้ายก็ทวงบุญคุณกับสามีนะ มันเป็นการที่ไม่อิคลาสเลยไม่จริงใจเลยไม่บริสุทธิ์ใจเลยพฤติกรรมลักษณะอย่างนี้ จงห่างไกลให้มากที่สุดนะถ้าเราจะเป็นภรรยาที่ดีต่อสามีของเรา